อ่านให้ฟัง by She นำเสนอรายการ คติธรรมก่อนนอน ออกอากาศทุกวันเวลา 21 นาฬิกา จากหนังสือเรื่อง ความสุขเล็กๆก็คือความสุข โดยวิน เลียววาริน 20 ฟลุก คุณนั่งที่ร้านกาแฟในสวนแห่งหนึ่ง คุณสั่งกาแฟและอ่านหนังสือพิมพ์รอ ยุงลายตัวหนึ่งร่อนลงมาเกาะบนแขนคุณ มันมีเชื้อไข้เลือดออกเต็มอัตรา ถ้ามันกัดคุณจะเป็นไข้เลือดออกนอนซม1สัปดาห์ เกิดอาการตับอักเสบ รักษาตัวอีก3เดือน ทันใดนั้นพนักงานที่ยกถาดกาแฟมาสะดุดพื้นต่างระดับชนโต๊ะ กาแฟกระฉอก คุณขยับตัวหนี เป็นผลให้ยุงลายตัวนั้นหลุดจากแขนคุณไป คุณรอดมาได้ด้วยความฟลุก คุณยืนรอรถเมล์ที่ป้ายรถประจำทาง ชายคนหนึ่งเดินผ่านคุณ ก็เป็นไข้หวัดใหญ่และจามมาตลอดทาง ถ้าเขาจามใส่คุณ คุณจะรับละอองเชื้อโรคเต็มๆ คุณจะเป็นไข้หวัดใหญ่ นอนซม1อาทิตย์และจะแพร่เชื้อโรคต่อให้ลูก วินาทีเดียวกันนั้น รถเมล์แล่นเข้ามาจอด เขาจามอย่างแรงขณะที่ผู้โดยสารกรูลงมาขวางระหว่างคุณกับชายคนนั้น พวกเขารับเชื้อโรคนั้นไปแทนคุณ คุณรอดมาได้ด้วยความฟลุก คุณขับรถออกจากบ้านตอนเช้า คุณหยุดให้เด็กนักเรียน2คนข้ามถนนแล้วขับต่อไป ทำให้คุณถึงปากซอยช้าไปครึ่งนาที และรอดพ้นจากการถูกรถคันหนึ่งชนอย่างหวุดหวิด คนขับรถคันนั้นดื่มเหล้ามาทั้งคืนและขับรถกลับบ้านในตอนเช้า หากคุณไม่หยุดรถให้เด็ก รถของคนเมาจะชนรถคุณที่ปากซอยพอดี คุณจะบาดเจ็บสาหัส นอนรักษาตัว3เดือน คุณรอดมาได้ด้วยความฟลุก เรื่องทั้งหมดนี้และอีกหลายเรื่องฟลุกเกิดขึ้นจริงกับคุณตลอดชีวิตที่ผ่านมาของคุณ ต่างเหตุการณ์ ต่างสถานที่ ต่างเวลา แต่คุณไม่เคยรู้ว่ามีเหตุการณ์ฟลุกเหล่านี้เกิดขึ้น คุณจึงไม่รู้สึกว่าคุณโชคดี ตรงกันข้าม คุณบ่นว่าชีวิตคุณไม่ประสบความสำเร็จ คุณไม่มีความสุขในชีวิต คนเอาเปรียบคุณ เจ้านายไม่ชอบคุณ ถูกเพื่อนโกง เพราะเรื่องเหล่านั้นคือสิ่งที่คุณรับรู้ ทั้งเรื่องดีและเรื่องไม่ดีเป็นเพียงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเรื่อยๆในชีวิต เป็นเรื่องธรรมดา มันเกิดขึ้นทุกวัน ข้อแตกต่างอยู่ที่ว่าเรารับรู้หรือไม่รับรู้ เราย่อมเคยได้ยินเรื่องของคนที่ประสบเรื่องฟลุก รอดชีวิตมาได้อย่างเหลือเชื่อ เช่น ตื่นสายพลาดเที่ยวบินที่ประสบอุบัติเหตุ ทำให้ผู้โดยสารเสียชีวิตทั้งหมด ไปสายกว่าเวลานัดทำให้รอดจากไฟคลอกในตึกที่นัดพบ ยกเลิกไปเที่ยวต่างจังหวัดและรอดพ้นจากรถบัสตกเหว แต่ละเหตุการณ์ทำให้พวกเขารู้คุณค่าชีวิตขึ้นมาทันที ในชีวิตที่ยาวหลายสิบปีของมนุษย์คนหนึ่ง ย่อมเป็นไปได้อย่างสูง ที่เราจะเจอเรื่องฟลุกดีๆ ที่เรารอดภยันตรายมาได้ โดยที่เราไม่รู้เลย ตลอดชีวิตเราอาจรอดตายจากอุบัติเหตุ10 ครั้ง รอดชีวิตจากเครื่องบินตก1ครั้ง รอดจากถูกคนเมาแล้วขับชน5ครั้ง รอดจากการถูกจี้2ครั้ง รอดจากการถูกข่มขืน2ครั้ง รอดจากเชื้อโรคที่ลอยเฉียดเราไป90ครั้ง รอดจากการแต่งงานกับคู่ครองไม่ดี2ครั้ง หลายเรื่องร้ายผ่านพ้นเราไปอย่างเฉียดฉิว เป็นโชคดีมหาศาล แต่เนื่องจากเราไม่รู้ เราจึงหันความสนใจไปที่เรื่องร้ายที่เรารับรู้ และมักมองด้านมืดมนของมัน บางครั้งก่อนที่จะบ่นว่าชีวิตเลวร้าย อาจลองจินตนาการเรื่องไม่ดีที่เรารอดมาได้อย่างหวุดหวิด ซึ่งอาจเป็นเรื่องจริง แล้วเราอาจรู้สึกว่าเราโชคดีแค่ไหน ลองจินตนาการรับรู้เรื่องดีๆ ความโชคดีของเรา แทนที่จะจดจ่อมองแต่เรื่องร้ายที่เราประสบ มันอาจช่วยให้เรารู้คุณค่าชีวิตมากขึ้น เรื่องร้ายๆคือเรื่องที่เรามองเห็นก็จริง แต่เรื่องดีๆก็สามารถเป็นเรื่องที่เรามองให้เห็นได้เช่นกัน เรื่องพิเศษ ความยาวของวันจันทร์ ตามมาตรฐานโลก วันจันทร์จัดเป็นวันทำงานวันแรกของสัปดาห์ วันนรกในสายตาของหลายคน แต่บางทีมันอาจมีความหมายเตือนเราทางอ้อมว่า ทำไมเราเลือกจันทร์เป็นตัวแทนวันแรก บางทีมันอาจอยากบอกเราว่า เราสามารถมองวันนี้เป็นวันจันทร์กระจ่างฟ้า เป็นวันจันทร์ข้างแรม หรือวันจันทร์ที่ถูกราหูกลืนกิน อยู่ที่เราเลือกจะมอง และเปลี่ยนวันจันทร์วันเดียวกันนี้เป็นวันจันทร์ที่งดงาม ความยาวของวันจันทร์คือ 24 ชั่วโมง เท่ากับ 1,440 นาที จะว่ายาวก็ยาว จะว่าสั้นก็สั้น มองให้ยาวก็ยาว มองให้สั้นก็สั้น มองให้ทุกข์ก็ทุกข์ มองให้ไม่ทุกข์ก็ไม่ทุกข์ เข้าใจแล้วนะ วันนี้ไม่บ่นว่าวันจันทร์เป็นวันนรกอีกใช่ไหม ยิ้มยิ้มไว้ แป๊บเดียววันอังคารก็มาแล้ว ความยาวของวันอังคารคือ 24 ชั่วโมง เท่ากับ 1,440 นาที จะว่ายาวก็ยาว กลับมาติดตามรับฟังคติธรรมก่อนนอน จากอ่านให้ฟัง by She ได้ใหม่ในคืนพรุ่งนี้ สำหรับคืนนี้ขอทุกท่านหลับเป็นสุข ฝันดี ราตรีสวัสดิ์